สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรั้วให้ดูนะครับ นี่รั้วหรือกำแพงบ้านนั่นเอง ตอนนี้ก็ก่อแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> โอเค นี่ครับ ก่อก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เพราะแต่ว่าก่อนก่อเนี่ย ก่อนก่อให้แมคโครนะครับ จ้างแมคโครมาขุดดินข้างนอก ขุดดินข้างนอกเนี่ยนะครับ เข้ามาไว้ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนที่แมคโครขุดดินครับ นี่นะครับ วันนี้เอาแมคโครมาตักดินจากข้างนอก ตักดินข้างนอก เดี๋ยวจะเข้ามาใส่ในรั้วแบบนี้นะครับ นี่ ดินที่เราขุดออกไป ใช้แมคโครเล็กครับ สุดตลอดแนวเลยที่เป็นคันดินแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะตักเข้ามาในบ้าน มันอาจจะดูเตี้ย อาจจะดูเตี้ยไปนะครับ เพราะว่าแจ็คอะอย่างที่บอกเนาะ เมื่อกี้ให้ดูภาพไปแล้ว แมคโครขุดดินเข้ามา ดินตรงนี้นะครับ ดินตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้ถูกปรับ เดี๋ยวรอให้ทำอะไรเสร็จเนี่ยก่อเสร็จแล้วเททับหลังเสร็จ เดี๋ยวช่างเขาจะปรับดินให้นะครับ ปรับดินตรงนี้ให้ แต่ตรงเนี้ยเราว่าเตี้ยนะ สเปคจะให้ช่างทำไว้ร้อยแปดสิบ ดูจากข้างล่างเลยถ้าดูจากข้างล่างมันจะสูงมากๆเลยนะครับ นี่ สูงนะครับจากข้างล่าง แต่เดี๋ยวเราก็จะปรับดินช่วยครับ ปรับดินช่วย ฝั่งนี้ก็เราเริ่มก่อมาแล้ว ด้านหลังบ้าน แจ็คให้ช่างเขาก่อแบบแบบอิฐแบบนี้นะครับ สามก้อน หนึ่ง สอง สาม สามก้อนนะครับ ให้ลมมันโกก ลมระบายเข้ามาดีๆ ส่วนด้านข้างฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ก่อ เราจะทึบก่อทึบร้อยแปดสิบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแจ็คพาไปดูข้างหน้า ดูหน้าบ้านนะครับ ที่ช่างเขากำลังก่อกันอยู่ ไปดูกันครับ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าบ้าน หน้าบ้านตรงนี้แจ็คจะยังไม่ทำรั้วอย่างที่บอกไว้นะครับ ยังไม่ทำ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก่อเสร็จแล้ว ก่อเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก่อเสร็จแล้ว แล้วก็เททับหลัง อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดู อึ๊บ อันนี้คือสเตย์นะครับ สเตย์ดึง สเตย์เอ้ยสเตย์นะครับ สเตย์ดึงต้นเว้นต้น ก่อเสร็จแล้วก่อทึบนะครับ ก่อทึบฝั่งหลังบ้านนู่นก็ก่อเป็น อิฐรูนะครับ สามก้อน แล้ววันนี้เราก็เททับหลัง ลักษณะที่มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า อ่า เป็น เป็นทรายขึ้นแบบนี้ ตอนที่ช่างเททับหลังเมื่อกี้เนี่ย ฝนมันตกครับ ตกหนักเลย ก็เลยมีทรายขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จับเสียมแล้วก็ฉาบอยู่ดี ไม่เป็นไรครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอก นี่ ข้างบ้านนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้าน ด้านข้างนี้ก่อแล้วครับ ก่อหมดแล้ว โอเคครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ แผงหลังบ้าน แผงหลังบ้านก็จะเป็น อ่า โล่งๆแบบนี้ อย่างที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะไล่ก่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าไวนะครับ แต่ว่าวันนี้ช่างต้องชะงักไปเพราะว่าฝนตก ดูครับ ฟ้าครึ้มเชียว ฝนตกเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเริ่มงานกันได้ไหม ถ้าพรุ่งนี้ตอนเช้าๆนี่ตกอีกก็คง ต้องหยุดก่อนครับ โอเค เดี๋ยวแจ็คจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับรั้วบ้าน กำแพงบ้าน เอาไว้เผื่อใครที่จะทำนะครับ จะได้เข้ามาดูเผื่อได้เป็นประโยชน์บ้างนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ